ฮ้ายเสียอ่อน จั้งดีเมื่อหล้า หุ่มมีมาป่าล้า อย่าตื้อใผดี อย่าติใผจ๊า จั้งเป๋นเมฆฟ้าป่ามัว ก้อยอยู่ต๋ามน้ำ ก้อยทำต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใด ดอกบัวเปียงอั้น จึงจักสมเน่อจมกู้ฟั่น เจื้อนั้นหากสมควร หื้อนายฮ่ำปิ๊ด ฮ่ำเปิงหันหวน ต๋ามขบวนปี้ไขถี่ถ้อย หื้อแป๋งใจ๋หวาน เป้ต๋านก้นอ้อย สุนใส่ตวยมธุ อโกธาอย่าหื้อเกิดปุ หล่อนเกิดหื้อบรรเทา ปี้ฟู่น้องแม่ป้องแขนเหล่า เมื่อตักซ้อนเพลา นั่งนิดแนบใก้ ลำพันสอนเมื่อนอนป้างใต้ เมตต๋ามันในเติกเมอะ เจ้าจี๋บัวตอง เจื้อลองกึ๊ดเต๊อะ ยามก่อนกี้เหมือนมี ปี้ฟู่น้องแก้วจอบน้ำปี๋ หลายวาตีตักเตื๋อนว่าห้าม กำผิดเถียงสำเนียงจ่มซ้ำ ย่อมเกยมีทั่วทิศ กำเข้าหูบ่สูญวอดมิด ย่อมมีตั๋วห้องสันดาน ถ้วยและจ๊อนเครื่องครัวสงสาร บ่มีวิญญาณยังฮู้ถูกต้อง ฟัดฟอกกั๋นเสียงดังคิงข้อง แห่งแตกในลั่นจัด ปุถุชนคนเฮาเคร่งครัด จักยิ่งกว่าอั้นเปียงใด อดเอาเต๊อะน้อง เจ้าเปื้อนวอนใจ๋ นึ่งกึ๊ดไป กำกึ๊ดนึ่งป้อ ใจ้มีแต่ตั๋วแม่คำพับห่อ หากยังมีบ่ร้าย